อ้าวสวัสดีจ้า <laughs> อยู่กับเฮียรามอีกแล้วเด้อเนาะมีเนาะ วันนี้เราก็อยู่กับเกมตลาด <laughs> เกมตลาดน้ำไทยนะจ๊ะ ไทย for the world เด้ <laughs> โอเค พกทุนมา1,500นะจ๊ะวันนี้ ทุนน้อยจังหน่อยเด้อ เดี๋ยวจะมาซื้อ scatter free spin นะจ๊ะ ซื้อ bet 10เนาะ สำหรับสายที่แบบใจร้อนเด้อตลอดนั่นแหละแล้วแบบเกมไหนที่มันแบบซื้อ free spin ได้ก็จะซื้อให้ชมเนาะ ถ้าแบบซื้อหนึ่งไม้แล้วมันไม่เข้าก็ขออนุญาตกดเอาเด้อ <laughs> ไปเลยกดแบบ เทอร์โบเด้อฮ่าเสียงเกมก็ดังว่าลดนิดนึง ซื้อให้สำหรับสายที่แบบอยากซื้อแบบซื้อแตกซื้อแตกอะไรอย่างงี้เนาะ <laughs> ซื้อแตกซื้อแตกซื้อหมด <laughs> ส่วนมากเฮียจะซื้อหมดซื้อหมดนะ <laughs> ไม่ค่อยจะเข้าเลยนะ ซื้อทีไรเกลือทุกที นี่มันตลาดเกลือหรือเปล่า เลยไม่รู้ไปวายแตกออกแถว2กับ4มีต่อไหม ยังไง มีมะม่วงด้วยนะจ๊ะกับปลาหมึกย่าง <laughs> มะนาวเข้าลาย10มาตัววายเตะออกแถว3ยังไงมีตัวเจหรือเปล่าตัวเจแถวแรกมาหรือเปล่ามาแล้วโอกาสเชื่อม 800% แบบนี้มะม่วงไปอีกอุ้ย ตัววายที่มันมีตัวเลขนะจ๊ะ ถ้ามันเข้าลาย เรื่อยๆจนใช้หมดมันก็จะหายไปนะจ๊ะวาย ยังไหลเรื่อยไหลไปเรื่อยไปยังไงมีต่ออีกไหมปลาหมึก ปลาหมึกไม้มานะจ๊ะว้า ซื้อเท่าไหร่เนี่ยซื้อ750 บาทโถแตกมหาพัน มันคุ้มอยู่ด้วยเนี่ย วันนี้มือนี้คือหมานเถอะวะ <laughs> วันนี้เฮียหมานเว้ยเฮียหลามหมานมาก ซื้อแตกซื้อแตกจริงเว้ยวันเนี้ย เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามารับชมนะจ๊ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อ แล้วก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกับเฮียได้นะจ๊ะวายแต่ออกเที่ยวสองยังไงต่อมีผักกาดไหมขอผักกาดช่องเล็กยังไม่มา <laughs> โอ้ยคูณ22นะจ๊ะตอนนี้รอบสุดท้ายแล้วเคด้วยไหลเข้าลายไป มีตัวอีกไหม เต็มกราฟหวานเจี๊ยบ เงินรางวัลก้อนโต โอ้คุ้มแล้วเว้ยวันนี้กำไรหน่อๆ <laughs> รวมเท่าไหร่ 5,678 ปัดโทวะ ขอจัดอีกสัก ไม้แล้วกัน bet 30โอ้ยมันเยอะไปหรือเปล่าวะ ไหนลองซื้อแบบธรรมดาดูเนาะแบบว่าไม่ต้องกดเทอร์โบอ่ะ มันมีผลนะจ๊ะ นี่ไปเลยไม่พูดมากเจ็บคอ <laughs> เราเสียงเกมเลยแบบนี้เราต้องเปิดเพลงเผื่อมันจะแตกเป็นแสนเนาะ <laughs> 12หมุนฟรีเด้อ มาชมต่อ bet 30นะจ๊ะ ซื้ออย่างเดียวมันเข้าให้เนาะไม้แรกก็แหกหมานไปแล้วเนาะแตกมาตั้ง 5,000 เนี่ยขอเพิ่ม bet 30แล้วก็ซื้อเลยนะจ๊ะ มาตัวเจไหลคนลายมาแล้วปลาหมึกแห้งปลาหมึกย่างนะจ๊ะวายติออกแถว2กับ3นี่เป็นตัวเลข3เหมือนวายใส่มาขอมะม่วงหรือเปล่ามะม่วงก็แพงนะจ๊ะ มะม่วงมาไหมมาไหม เต็มกราฟเงินรางวัลก้อนโตจ้า เหลือ8รอบแล้วแบบนี้ผักกาดเข้าลายอีกวายแต่ออกอีกมาต่อไหม ยังไม่ไหลนะจ๊ะยังไม่ไหล อย่าว่าเด้อซื้อ bet 10มันแตกให้แต่ว่าซื้อ bet 30บ่แตกให้นี่กระสุนอยู่เด้อ มาหรือเปล่า ปลาหมึกมาไหมปลาหมึกมาอยู่ปลาหมึกย่างนะจ๊ะ <laughs> ยายเป็นพายเรือเนาะพายเรือมาขายอย่างเนี้ยวู้สามปีไง <laughs> ขายทั้งมะม่วงสุกทั้งหมักแซมพู <laughs> บอกหน้าก็ขายแบบนี้เอาลงไป ขายอะไรก็ขายได้แต่อย่าขายเกียร์เด้อ ไว้แต่ออกแถว2กับ3ยังไงโอ้ไม้ไหนก็แตก ไม้1ไม้2ก็แตกโอ้ย วันนี้เฮียหมานจังเลย ซื้อ2ไม้ก็แตก2ไม้เลยเว้ย แสดงว่าวันนี้ยายแกให้นะจ๊ะยายแกแจกนะจ๊ะทุกทีนี้ยายจะขายแต่เกลือ <laughs> ไว้แต่ออกแถว2เคด้วยไหลเข้าลายไปยังไงมีต่ออีกหรือเปล่าผักกาดเข้าลายไปอีกเอ้ยเต็มกราฟ <laughs> เต็มคาราเบลเลยทีเดียว เนี่ยดอกละ1,900 บาททั่ววะ ของแท้ของแท้ <laughs> อุ้ยจบไปอยู่ที่เท่าไหร่ 7,000 นะจ๊ะโอ้2ไม้ก็แตกเลย ของแท้นะวะจัดอีกสักไม้ปะไปอีกสักไม้ปะอย่าไปยองเบ็ด40ไป ธรรมดาแหละธรรมดามันแตกแรงกว่าเนาะ <laughs> ยังไง ช่องสุดท้ายมากี่ตัวมันมากี่ตัวมา4ตัวอ้ายมา4ตัว <laughs> โอ้เฮียหลามซื้ออย่างเดียวแล้ววันนี้มันซื้อเข้าเนาะ <laughs> มุ้ยดอกเล็กอย่างมันคือแปลกวะ แบบไรเว้ยอย่างมาเพิ่มเบ็ดมาซื้อมะนาวอุ้ยแบบนี้ของแท้ไหลไปลุยไปขอมะม่วงได้หรือเปล่า มักจะพูดขายฮอตดอกกล้วยไม้ไปดิย่าย <laughs> เจ้าขายยังไงดอกกล้วยไม้เนาะ <laughs> ขายไปทั่วเนาะ <laughs> หวานเจี๊ยบ เหลือ8 รอบกับคุณ5นะจ๊ะ ไอ้ ยังไงมีต่ออีกหรือเปล่า10ไหลเข้าลายไป โอ้วันนี้เข้าดีเว้ย แต่ยังไม่ได้กำไรเลยด้วยเนี่ยไม้เนี้ย ยังไงโอ้ยอย่าว่าขาดทุนทำไมเนี่ยเฮ้ยฮัลโหล มาแล้วตัวเจมาหรือเปล่ายังไม่มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวายแต่ออกมาได้เชื่อมตัวคิวอยู่ ผักกาดก็มามาแล้วมาแล้ววายกองกันอยู่ตรงนี้นะจ๊ะแถว2กับ3หมากชมพูอะไรขอตัวเจบุ๊บวายได้มะม่วงจ้ะ มะม่วงเป็นสัญลักษณ์ที่อย่างแพงนะจ๊ะน้องๆ <laughs> เงินเรา super mega อุ้ยซื้อไม้แรกก็แตกไม้2ก็แตกไม้3ก็แตก <laughs> หวานเจี๊ยบเลยวันนี้ 17,000ปัดโทวะของแท้ <laughs> ของแกเว้ย วันเนี้ยเฮ้ยจะกดหรือเปล่าโอ้วันนี้เฮียมาซื้ออย่างเดียว <laughs> สงสัยดวงจะมาทางซื้อเอานะจ๊ะ <laughs> ใจร้อนกดต่อไปเลยละกัน ซื้อ4ไม้ไม้ที่4จะแตกให้อีกหรือเปล่า <laughs> มันก็หมานโพดวันนี้เนาะ ปกติซื้อเอานี่เกลืออย่างเดียวเลยเฮียนะ ซื้อเบ็ด50นะจ๊ะ12หมุนฟรี10รอบแล้วยังไงทำไมมันแปลกงี้เหรอ <laughs> มาแล้ววายแต่ออกแถว2กับ3วายได้เลข3นะจ๊ะมายังไง เคด้วยอะไรเข้าอะไรหรือเปล่าไม่เข้าอุ้ยดอกกล้วยไม้ขายแล้วนะจ๊ะมาแล้วนะจ๊ะ โอ้ยยายใจดีมากวันนี้ยายพายเรือมาขาย ขายแพงมากจ่ายอย่างเดียวเลยยายแจกอย่างเดียวเลย <laughs> ปกติจะหอบเกลือมานะ <laughs> วายตกลงมาช่วยอีกวายแบบนี้มีต่อหรือเปล่ามาต่ออยู่ไหลไปหรือไปมีอีกหรือไม่ ถ้าไหลอีกนะบวกเลยเต็มกราฟเลยทีเดียว super mega มาต่อ เอ้ย10ก็มาอะไรมีเชื่อมไหมนี่แหละนี่แหละ สังเกตได้เลยว่าขันไหวแตกออกแถว2กับ4นี่มันสิมักบ่เชื่อมเด้ เคด้วยไหลเข้าไหลมาแล้ว10ไหลต่อหรือเปล่าโอ้ยพอผักกาด ยังไม่มาเคด้วยไหลเข้าหน้า โอ้ยถ้าได้ผักกาดนะเต็มกราฟ หวานเจี๊ยบจ้า ดอกละ1,200ปัดทัว <laughs> หมาแท้มานี่ <laughs> ซื้อไม้ที่4แล้วเนี่ย เฮียก็แบบว่าซื้อแบบถ้ามันแตกก็เพิ่มเบ็ดขึ้นแล้วก็ซื้อต่อนะจ๊ะ เทคนิคการซื้อสปินนะจ๊ะ <laughs> เฮ้ยโอ้ยดอกละ1,500เอ้ยดอกละ5,000 <laughs> โอ้หมานอยู่เว้ยมันนี่ของแท้เลยเอ้ยเต็มกราฟรวมไปเท่าไหร่รวมอยู่เท่าไหร่บูด หวานเจี๊ยบเลย <laughs> เกมตลาดน้ำไทยนะจ๊ะ แตกมาขนาดนี้ทุนเท่าไหร่นะทุน 1,500นะจ๊ะโอ้ซื้อ4ไม้ก็แตก4ไม้เลยแตกมา34,000เลยนะ <laughs> โอเค อย่างนี้เฮียไม่ไปต่อแล้วนะจ๊ะแต่ <laughs> มาแตกมาขนาดนี้เล่นได้ต้องรู้จักพอเด้อชอบกดไลค์ใช่กด love กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เฮียด้วยนะจ๊ะเฮียลงคลิปทุกบ่าย 2เด้อฝากด้วยนะจ๊ะ อยากให้เล่นเกมอะไรบอกเฮียได้เลย <laughs> เฮียไปแล้วนะวันนี้บ๊ายบายจุ๊บูจุ๊บู <laughs>